ຢາກແລ້ວ
ມາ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  ໂອ້ຍ ບໍ່ຢູ່ໄດ້ເຊົາເນາະ มิ่นมาบ่เป็นได
ເຈັບທ້ອງເລືອດ
เจ็บท้องเลือด โอ้
ໂອ້ ມີທ້ອງບໍ່ຈັກເລີຍ
ท้องสบบ่อยู่นำเสียมื้อเป็นทิศสองทิศ หืม
ໃສ່ມີທ້ອງ
ไผมาเฮ็ด บ่ ฮะ
ເບິ່ງແບເຊິ່ງກັນຫຼາຍ
มึงแบเสื้อกัน
ໂອ້ຍ ຕາຍ ເຈັບທ້ອງລະ
เนาะ
ຍັບໄປດິຕິ
ฮะ โอ้กูสั่งส่งเด้
ໂອ້ຍ ຕາຍແລ້ວ ມຶງກໍຊິເບິ່ງຫຼາຍຕິ ຄົງນອນແຫຼະ
ทักเลย
ແຈ່ວມັນເປັນຕາແຊບ ໂອ້ ສົ້ມໂອ
คือว่าแตงนอนวะเนี่ย
ສົ້ມໂອ
มึงเฮ็ดคืออันพวกเนื้อเลย พวกเนื้อพวกเด้พวกอันเชียงใหม่เชียงราย
คือใช่
เขานอกเขาจะเอาแป้งทาหน้าสิ
ຄືຄົນໄທພຸ້ນ
คือแล้ว
ນອນແລ້ວທາແປ້ງບໍ່
ทาแป้งเนี่ย
ຕາຍ
กับ
ເປັນຈັ່ງໃດແບະຫະ ມຶງບໍ່ໄດ້ຈັບອັນນັ້ນມັນຕິ
พอ ปล่อยมันเลยตำเลย
ມາມາ
บ่มีเวลา
ຊິຫົວຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ ແຈ່ວເຜັດລີແຈ່ວ
เขาประจำศีลบ่มีเวลามีแต่อยู่ป่า
ແບບໂອ້ຍ ເຈົ້າເຮືອນເລີຍ ສະບໍ່ເຜັດແທ້
มาเห็นลือนะ
ໂອ້ ແຊບຢູ່ ຫອມກະປິ ປາທີ່ທຸຫາເອີຍ
การปอกส้มโอเนี่ย ปอกให้มันละเอียด คือว่า
ແຈ່ວກໍໜຽວແທ້ໆ ຕຳໃສ່ຫົວບັກທຽມ ເຈົ້າເຮືອນເລີຍ
หาจะปลุกมันมาเลย
ຄົນຕາບອດກິນນີ້ ມື່ນເລີຍ ບໍ່ຢ້ານ ແບບຄົນໃຕ້ ໝໍຊິຕາຍ ເອົານີ້ໃຫ້ກິນ ກູຢ້ານລຸກແລ່ນແລ້ວບໍ່ຈັກ
โอ้แล่เลยเหรอ
ມາ ຄິດລຶກແທ້ ໃກ້ສາມມື້ແລ້ວເດືອນນີ້
เขามันลูกแล่นได้ก็เอาไปพี่พาพี่น้องอัตตปื้อแล้ว มันจะตาย เนาะ โอ้ย
เจ้าเกินเด้อ
เดี๋ยวนี้ <coughs> รู้สึกว่ารอขึ้นเนี่ยมีผู้สาวหลายเนาะตัว
เฮาบ่ จะได้คือว่าซั่น เฮารอเลยบ่
ก็รอแล้ว
บ่ว่าตุ
รอผู้เดียว
มึงเว้าแท้บ่
รอแท้
ห้ามตัวกูได้พระตีนกูไงเดี๋ยวไปนี่ได้นี่
โอ้ยเชื่อแล้วนะ รอ
กูรอกูคือบ่มีแฟนซะ
แง่น
แหะ ก็บ่มี
โอ้ยว่า
ให้กูตาย อยู่นำกันบ้านมึงบ่เห็น มานี่เหนียวๆนี่ ประแดกขุดมาแต่ดินพวกฟังขี้ดิน3 ปี แบบมันแตกนะปัง
บัดมือนั่นได้สักผู้ ไรโทรมาคือว่าเจ้าเจ้าเจ้า
ผู้ใด
โดยแม่เจ้าเจ้าโดยแม่คือสั่งกันขนาด
แฮะก็แม่ข่อยมื้อนี่
แง่นบ่
บ่แม่นว่าหมู่โทรมาก็ว่าแฟน เอียงกับแฟนหมดเว้า
เออ
แม่โทรมาว่าแบ่เป็นจังได ได้จักโตแล้ว เราก็ถาม คงเห็นไปเอาลงเฟซ
โอ้
กูว่าเกิดแล้วอีไล่หั่นตัวมันถือยาไว้อากาศหั่นเกิดซอกโตกูก็ว่าจังซี่ บัดนี้อีดำหั่นก็เจ็บคอก็
อืม อีขาวติ
อีขาวก็แม่น
อืม
รีว่าเบิ่งมันเบิ่งอยู่บ่ใส่ยาบ่โดยก็ว่าจังซี่ จากเราว่าแต่บ้าว่าข่อยมีแฟน
โดยคือว่าโดยไล่เถื่อแท้โดย
โยหมอนี่เว้ากับแม่ก็โดยหลายเทื่อแต่ว่า
คือว่าโดยคำเดียวกับบ่ได้ซะว่า
ของเราถามหลายเทื่อ เราว่าโตถือยาไว้อากาศเป็นจังไดอาการมันแห้งๆบ่หรือแนวใด
สามคำถามเนาะ เราถามสามคำถามเจ้าเลยโดย
ของเราถามบักหลายเทื่อถามก็มันมีหลายเรื่อง
โอ้
แบะจะว่ามันจักโตว่ะนี่มันสิไปโตแล้วก็ถามเบิดข่าวๆว่าอีด่างอีหยังเป็นจังได
แม่น
แฮะ
เนี่ยแฮะ แฮะ
จะคอยสิตัวจะเอียง
แฮะคือว่าเสียงสูงแต่แฮะ
แฮะ สารวัตรก็แฮะหมอนี่
<laughs> พี่หลุดนะเจ้า
โอ้
แฮะเออ
เจ้าก็คอยอยู่นำกันสำใดคันคอยมีแฟนเจ้าก็เห็นแต่ว่า นี่เงาอยู่แต่ละมือ ฮะ สะแล
น่าแล้วเขาไปนั่งอันนั้นแถวนั้นเนาะ
มีแต่อีด่างหัน พามันไปยกมดลูกแล้วก็แล้วตัวนะฮะ มันเสื่องบ่ได้แล้วมันเจ็บคอมันฮะ
ช่วงนี้บ่มีอารมณ์แทหนวดอะ โอ้มึงท่าเขาแป้งนะว่าจังหนารอเว้ย ฮะ
ขี่กระโปงย่ำเช้ากูจะบอกสูตรมึง
กูออกแต่ป่าเนี่ยมันบ่ได้หยัง
จะตื่นมาอย่าบ่ต้องเฝ้าเฮ็ดหยัง แต่ขี่กระโปงมันยังหายากช่วงนี้เจ้าต้องตื่นแต่เด็กตื่นสวยแม่นบ่เห็น จะตื่นมาจะเลาะหาขี่ไก่โปฮะ
บ่ยากบ่ยาก ขี่กระโปงรถขี่กระโปงบ่ยาก ใส่แผ่นบ่ขี่กันขา เพราะว่าหม้อ ไก่หม้อได้หม้อ ขันหม้อกดเย็นหม้อพ้นสิตก เนาะ หม้อขี่ขากูแล้วหม้อไปหม้อว่าจะไปแก่หม้อไก่ ไปหม้อกระเป๋าก็ขี่หม้อไก่หม้อไก่กดเย็นแล้วบัดนี้ ขันจะได้กระบอกแจ้งให้เธอขันจะได้กระบอกแจ้ง ขี้แตกออกขี้ไก่โปฮะโอ้วิธีการแน่นั้นต้องเอาแน่นั้น
โอ้ ได้บ่เป็นเนาะ
แต่เลย
เขาสิบอกสูตรต่อ โตตื่นมาโตเลาะเบิ่งขี่ไก่โปโตเห็นโตโตไอ้ปาบโลด โตใส่บอลใดมันมีสิวมีจุดด่างดำฮะ
หลอกเลยวะ
มันแบบว่ามันมีไงที่ว่าอธิบายบ่ได้ เป็นคำเว้า แบบว่า
จุลินทรีย์มันลาย
แบบว่า อีจุลินทรีย์มันนั่นแหละมันไปทำลายมันไปหม่างที่ว่าจุดด่างดำแบบว่า
พ่อว่าผักบงมาผักบัวมันงามเนาะใช่
เห็นบอกเขาไปใส่พักใส่ยังมันยังไงจะลองมึงมือนี่จะตื่นจะเลิกนี่จะถ่ายคลิปไปพ่อยันบ้านเมืองเขาบ่เสือ
แม่น เนาะ
จะต้องเฮ็ดนั่นน่ะจะท่าดิบ่ได้ ใกล้ๆปากใกล้ๆดั้งนี่แฮกดีจะตัวนี่บ่ได้มันจุดด่างดำยังจะท่า
กินเลยเป็นยัง
กินบ่ได้ได
กินบ่ได้วะ
บ่ได้ บ่ได้กินนะ บ่ได้เฮ็ดจังซั่น
บักเขา
ผิดมนุษย์
บักเขาต้มใส่ไก่เขาต้มใส่ขี้ไก่โปก็มี
ไผต้มบาดอีแม่มึงตีต้มขี้ไก่โปใส่ไก่
คือได้ยินข่าวๆนะเขาต้ม
เฮ้ยบ่มีดอกเป็นบ้าอะไร
คักแล้วคักแล้วเขา ขี้มันกระเพาะมานะเขาใส่
อันนั้นก็ใส่อ่อนมันนั่นน่ะค่ะ
ไล่ๆออกมา บ่แล้วขี้มันไล่ๆไล่ๆออกมาเลย
บาดพอมึงบ่อันต้มไก่ใส่อันฮะ
ฮะ
โอ้ยตายแล้ว
จากบ้านพ่อบ้านแม่แล้วหมู่เว้าเนี่ยน่ะเว้าตุ้ม
บาดอีพ่อเจ้าต้มมันไก่ใส่ขี้ไก่โป
ก็จักบ้านอีพ่อบ้านอีแม่แล้วมันต้มแซ่บหมู่เว้าหั่นน่ะ
โอ้ยกูบ่เคยเห็นดอกมึงสิเว้าเป็นตาหน้าอายหลาย
แถวสะลอนนี่นะเว้านะ ມັນຄັກໄດ໋ເຂົາບອກເລີຍ ມັນໜ້າລອງເລີຍ
เจ้าท่าหนานี่ก่อนขี่ไก่โปจะตื่นว่าเจ้าตู้ไอ้หรอกเจ้าท่าบ่ได้มันดำมันยัง
ຮັບຮອງ
คอยหับประกันให้นะ
ຜ່ານ ອຢ.
เออออยกูนี่แหละกระท่าไปก่อนนะ จักมึงสิทามเหียง
ຢ່າຕົວະເດ້
ข่อยบ่ตัวนะจะเป็นหมู่ข่อย
ແຖວໜ້າເດີ
จะตัวได้ไม่เอ็กดิ จะทูใส่บอลได้มันจุดดังดำยังฮะ มันจะดูดออก เจ้าอย่าล่างไหนบ่ต้องล่างมันแห้งไปในผิวเลย
ຮະ ມັນບໍ່ມິນເລີຍ
บ่เหม็นว่าโอ้ยหมอนี่สิไปเหม็นจะคือ
ບ້າ
ให้มันแห้งมันยังให้มันกามเลย มือคือว่ามือนั่นเจ้าบ่ต้องล้างหน้า มาเจ้าก็ท่าแล้วยังเจ้าก็รีดเสื้อรีดส่งยังล่ะก็นุ่งเครื่องเสื้อเขาได้ไปการ
ໄປກັນເລີຍ
เออตอนสวยมาเจ้าอยากล้างจังล้างพอมันซึมเข้าผิวมาเลย
ມັນບໍ່ດຳບໍ່ຂີ້ ໂປ
บ่ดำมันก็คือแบบครีม เฮาท่าแล้วมันมีออร่าแล้วนะเฮาท่า
ມັນ ເປັນສີດຳຊື່ແຕ່ມັນບໍ່ດຳມັນເຂົ້າໄປເປັນສີໜ້າເຮົາເລີຍ
แบบว่า สีครีมญี่ปุ่นโลด จะเห็นบอกเขาโฆษณา
ຄຣີມຫຍັງວະຄຣີມຍີ່ປຸ່ນ
เออจะท่าแล้วนะ
ฮิโกชิວະ
จึงฮีอีซีอีซ่าอะไรกูบ่จักดอกเนี่ยมันคือจะคือผิว
โ ຊລາເຊວວະ
มันจะคือครีมพวกญี่ปุ่นนะ
ອະໄລຄຣີມຍີ່ປຸ່ນໂຊລາເຊວແມ່ນເລີຍ
จักซื้ออีกระตุกกะติอะไรกูบ่จักดอก กูอยู่สารวัตรมีบ่ได้อ่านเบิ่ง มีแต่ว่าจะท่าก็โหลด
ເອີ
ขี่ไก่โปก่อนจะเห็นจะตัวปับโหลดได้
ມື້ເຊົ້າມຶງກໍບໍ່ເຮັດນຳກູ
บ่เจ้าเห็นก่อนข่อยบ่ทันมีจุดดังดำเลยที่เจ้าหันร้ายแท้
ແມ່ນແລ້ວເຈົ້າລໍຜູ້ດຽວເຈົ້າໄປລອຍເຮັດຜູ້ດຽວເຈົ້າຄືບໍ່ຖ່າຍອັນວິດີໂອໃຫ້ເຂົາເບິ່ງແດ່
เออเมื่อไหร่เจ้าท่าก่อนยังวะ
ຮະ
ให้เจ้าท่าก่อน
ເຈົ້າ ຕົວຂ້ອຍນະ
ให้กูตายกูบ่ตัวมึงดอกโอ้ยหามึงเลย มึงท่าโลดกูบ่ตัวดอก มา คำใหญ่ๆนี่
ໂອ້ຍຊິໄດ້ລໍວັນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍຊິໄດ້ລໍນຳເພິ່ນແລ້ວວັນນີ້ຊິໄດ້ເຊົາໜ້າແຫຼໆດຳໆແລ້ວ
เจ้าท่าโลดเซียวได้ผล
ເຮົ າ ມັນ ແບບຄຣີມກັນແດດບໍ່ມັນປ້ອງກັນແສງ UV ບໍ່
เออก็คอยสิไปเจ้าล่างไปก้านเลยโลดเจ้าท่าจะไปก้านเลย
ໂອ ້
จะอย่าไปล่างได้ ล่างมันดำกว่าเก่า เพราะว่าตัวนี้ฮะมันจะละลายเขาในผิวเขาเลย
ໂອ້ເຂົາວ່າເສື້ອໜາມັນຕ້ອງມິນໜາບໍ່
บ่แม่น บ่แม่น
ບໍ່ມິນເນາະ
บ่แม่น ขี้ไก่โปบ่แม่น
ມັນບໍ່ຄືຂີ້ຄົນຊະບໍ່
กี่คนก็ว่ากี่คน ขี้ไก่โปมันจะไปเหม็นอยู่เหรอ
ມັນມິນຫັ້ນນະມັນຢູ່ດົນມັນກໍມິນຕົວເນາະ
มันแห้งมันจะไปเหม็นจังไรมันก็แห้งไปเลย
เฮามาผสมกับน้ำบ่เลย
บ่สมเลยบ่สมเลยจะเห็นจะตัวไอ้ปับโลดตัวไอ้ละค่าโลด
โอ้ย
บ่สมไหนบ่สมเลยผิดสูตรเลย
ไก่พ่อใหญ่ฮัมลี่มีบ่เด้เนาะเป็นหลักของเราหลักขี่ไก่โปเรา
บ่มีหรอกโอ้ยตาย บ่มีบ่มี
ไก่พ่อใหญ่ฮัมลี่นะ
แล้วมีแต่แบะ
มีแต่แบะ เราเลี้ยงแบะผสมพันธุ์เนาะเฒ่านี่เนาะ
เรามีไก่ดอกพ่อใหญ่คำนี้แล้วมีแต่แบะ
แบะเราก็มีแต่หำใหญ่ๆเลยเว้ยกูไปเบิ่ง
แฮะของแบะเรากินหญ้าไว้อากาศ
บ้าบ่วะจะได้สมันเด้ อิจฉามันเนี่ยว่ะ
โอ้ยเจ้าเฮือนเลย
โอ้บ่เจ็บท้องมาเด้เนาะ
เลือดบ่ลงกูนายเดียวเดียว
มันออกลายบ่
มันใกล้ซ้ามือแล้วมันโบมากกันยังวะ เดือนก่อนทางกันว่าปกติอยู่
โอ้คอหดอาตังสงสัยท้อง
เลือดบ่มา ซอกเข้มก็บ่เห็นโอ้ยห่วยจับนะพะตีนไงไปนี่ได้นี่
โอ้ย กูเบิ่งเลือดมันออกได้บ่
เอาโก้ยอย่าเบิ่งหำกูดิ
ว่ากูจะเบิ่งเลือดบ่ได้เบิ่งหางดอกนะ
เลือดอีหยังกูห้องอยู่มันสิมีมันสิเห็นซะบ่
ใส่เบิ่งห้องได้ไหน
เอาโก้ย พะตีนไงไปนี่ซะดอกนี่
โอ้ยเบิ่งแน่เลือดมันออกได้ใดเลือด
มันสิออกจะได้กูห้องอยู่
ห้องมันก็ซึมแต่ว่า
ซึมจากไหนกูใส่รุ่นมีปีกโอ้ยบักหามึงเอ้ย้
โอ
มึงสิโง่หลาย
รุ่นอิหยังรุ่นนี่ปีแม่นหยังรุ่น
แพมเพิร์ด
แพมเพิร์ส
รุ่นมีปีก
โอ้ย แพมเพิร์สสำหรับผู้หญิงใส่นะ
เออมึงจื้อไว้แพมเพิร์ดอ่ะ
โอ้
กูอ่านบ่เป็น
ก็ใส่คือเด็กน้อยติซั่นเนาะ
ก็สิแม่นแพมเพิร์ดนั่นแหละ
แพมเพิร์สเลย
เด็กน้อยก็ยังใส่ห้องเหี่ยว
ห้องเหี่ยวแม่นๆ
ผู้หญิงคือกันนั่นแหละก็แพมเพิร์ดคือกัน โอ้ ตาย
กินแล้วเดี๋ยวเว้านิทานให้ฟังด้วย
มีทหารเรื่องใดอีกล่ะ
ฮะ นิทานหยังก็ได้นะ เรื่องนี้ปู กูจะหน่อยดีเว้ย
โอ้บ่เป็นนะ บ่เป็น
เรื่องอะไรจะเป็น
เราเรื่องให้นาไซเนี่ย ขี้ไก่โปอย่าลืม
มีวิธีเดียวเหรอวิธีอื่นบ่มีบ่
วิธีเดียว
ป้า
ขี้ข้วยนี่ก็ได้คือกัน
บ่อยากเสือบ่ได้เด้
ขี้ข้วยขี้งัวคือกันได้คือกัน เฮ็ดให้นาไซกัน
ขี้ข้วยขี้งอเนี่ย
ตอนขี่ใหม่นี่
โอ้ยโอ้ยก็เฮ็ดรถเนาะ
ถ้าอย่าให้ทึกตา หาน้ำขอบมันนี่มัน
มันขี่ใหม่มันห่อนอะไร
หันแหละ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 ดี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  มันห่อนตัวมันห่อนหันแหละ
มันบ่ลวงหนาว
บ้า ตัวมันห่อนหันแหละดีตัวนั้นจะเห็นพ้นไว้ใช่ไหม ขี่ไม่ไหมตกเปะนี่จะใส่นาโลด ได้คือกัน
โอ้ย คันตอนเช้านี่เราต้องไป
เมื่อนาคอยเซ็ตนี่จะเบิ่ง
เบิ่งโลดตอนสิเอาขั้วออกแรงเอาออกแรงจกโลด
จกบ่ได้ไดบังคับบ่ได้ได ต้องให้มันตกลงเองให้มันขี่เองมัน
โอ้ยมันก็ตกขี้ใส่ขี้ดินเลยมัน
ขี้ดินเขาก็เอาหอบเอาทางหนามันไผสิไปใส่หมดกอง
บ่แล้วตรงแล้ว มองกดมันมอง
ให้มันให้มันขี่เองไผสิไปจกเอาได้นี่หัวขี่มันบ่ตกจก
จก จกแล้วเผาไป
หมดแล้วมันเป็นการนั่น
อยากจะคล้องเขาเห็นเลย ฮะ
โอ้ตายคักนะ เจียวหมดละ
มาแสบมา
โอ้ ไหวแล้วจะไปนอนก็
เฮ้ยพาอะไรบอกนิทานก่อนนี่ผมไปนอนจะได้
โอ้ตายแล้วครับ
ข้าวเช็ดเจียวให้กิน